มาดูนะครับเจ็ดวิชาสามัญปีห้าห้าข้อนี้นะครับเรื่องระบบจำนวนจริงนะครับข้อนี้เป็นข้อสอบเติมคำแต่เติมคำในเจ็ดวิชาสามัญไม่เหมือนเติมคำในแพทนะครับตอนปีห้าห้านี่ข้อละสองคะแนนเท่านั้นนะครับมีสิบข้อคะแนนรวมยี่สิบคะแนนนะครับถ้า choice จะเป็นห้า choice choice นี่ข้อละสี่แต้มนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรเรามาดูข้อนี้ครับหมูมากย้ายข้างเลย f สามลบ สอง x มากกว่าเท่ากับลบย้ายไปเป็นบวก f สาม x ลบเจ็ดทันไหมครับเสร็จแล้วพี่ก็ทำไงดียกกำลังสองสองฝั่งเพื่ออะไรครับถ้าใครดูในคลิปทบทวนของพี่หนึ่งนะครับจะรู้ดีว่าอสมการค่าสมบูรณ์หรือที่เราเรียกว่าอสมการ absolute แบบที่มี absolute สองฝั่งพี่หนึ่งจะเน้นเลยว่าให้ใช้การยกกำลังสองสองฝั่งเสร็จแล้วให้ใช้สมบัติข้อนี้ครับสมบัติข้อนี้พี่ให้ท่องว่าอะไรนะ f กำลังสองจำได้ป่ะ f กำลังสองเหมือนวงเล็บกำลังสองเอ้า f กำลังสองเหมือนวงเล็บนะเหมือนวงเล็บกำลังสองนะครับท่องให้ขึ้นใจเลย f กำลังสองเหมือนวงเล็บกำลังสองเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับมันก็จะกลายเป็นวงเล็บกำลังสองนะอันนี้คือสมบัตินะครับของค่าสมบูรณ์ที่ไม่อยากจะเรียกว่าควรทราบเลยอยากจะเรียกว่าบังคับให้ต้องทราบนะห้ามลืมเด็ดขาดสมบัติข้อนี้นะ f กำลังสองเหมือนวงเล็บกำลังสองเสร็จแล้วอย่ากระจายออกมานะลูกนะหนูใช้การย้ายทั้งก้อนไปลบดีกว่าเพราะพอหนูใช้การย้ายทั้งก้อนไปลบปุ๊บหนูสามารถเข้าสู่ผลต่างกำลังสองต่อเนื่องได้เลยเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็เป็นหน้าลบไม่งงนะกระจายลบเข้าไปเลยนะครับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังมากกว่าเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับมันก็เป็นอสมการหน่อมแนมตั้งแต่สมัยม สี่ ที่เราเคยเรียนแล้วลบ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ เป็นลบ ห้า เอ็กซ์ บวก สิบ อันนี้ก็เป็น x ลบ สี่ มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับข้างหน้าดึงลบห้าออกก่อนก็ได้ดึงลบห้าออกก็เหลือ x ลบสองคูณกับ x ลบสี่มากกว่าเท่ากับศูนย์เอาลบห้าย้ายไปหารเครื่องหมายเด้งครับกลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับศูนย์จบแล้วเราก็ปักบนเส้นจำนวนตามหลักการการแก้อสมการที่เราเคยเรียนมาน้อยกว่าเอาช่วงลบนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการนี้ถ้าเขียนอยู่ในรูปช่วงก็คืออะไรครับปิดสองถึงปิดสี่เขาบอกว่าคำตอบอยู่ในรูปช่วงปิด A ถึงปิด B ชัดเลยก็แปลว่า A เป็นสองและ B เป็นสี่นั่นเองเพราะฉะนั้น A บวก B ก็ตอบสองบวกสี่ตอบหกนั่นเองนะง่ายๆนะครับเติมคำในเจ็ดวิชาสามัญข้อละสองแต้มผ่านไปนะครับข้อนี้ง่ายมาก